สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังรายการของเราทุกท่านนะครับ ข้อคิดจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ครับ นะ ก็จะได้นำเรื่อง บทลงโทษ นะคนทำความผิดในโลกดุนยา มาเสนอกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ เราทราบมาแล้วว่าบทลงโทษในดุนยาเนี่ยมันมีหลายประการด้วยกันในการทำความผิดนะครับ ต่อไปนี้ก็จะพูดถึงบทลงโทษฮัดดุลกอซ ก็คือลงโทษผู้ที่ใส่ร้ายผู้อื่น ว่าทำซินา แล้วไม่มีพยาน นะครับ นั่นคือ การใส่ร้ายผู้อื่น นะ จะเป็นใส่ร้ายผู้หญิงหรือใส่ร้ายผู้ชายก็แล้วแต่ ว่าทำซินา โดยเขาไม่มีพยานรู้เห็น นะครับ อันนี้เขาเอง ผู้ที่ใส่ร้ายนั้นจะต้องได้รับโทษ นะ จะใส่ร้ายในเชิงคำพูดในใช้คำพูดยังไงก็แล้วแต่ เช่นแกไปทำซินา แกไปทำซินากับคนนั้นคนนี้ อย่างนี้เป็นต้นแต่ว่า หาหลักฐานไม่ได้ นี่นะครับ ถือว่าเขาใส่ร้าย นะครับ เพราะว่าฮุกกลมของ การใส่ร้ายเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกะบาอิร เป็นบาปใหญ่ นะ เป็นบาปใหญ่ ตามที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวในอัลกุรอานว่า วัลลดีนะยัรมูนันมุฮซอนาต บรรดาผู้ที่ใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ว่าทำซินา นะครับ ซุมมะลัมยะตูบิอัรบาติชุฮาดา แล้วเขาไม่ได้นำพยานสี่คนมายืนยัน ก็หมายความว่าหาพยานมายืนยันไม่ได้ นะครับ ฟัจลิดูฮุมซามานีนะจันดะ จงเฆี่ยนพวกเขา80ที หนึ่งแหละ วะลาตักบะลูละฮุมชะฮาดะตันอะบะดา และก็พวกท่านอย่าได้เอาเขามาเป็นพยานตลอดไป ไม่รับการเป็นพยาน เขาจะไปเป็นพยานในเรื่องของอิสลามไม่ได้ นะครับ วะอุลาอิกะฮุมุนฟาซิกูล และก็คนเหล่านี้เขาเป็นคนฟาซิก เป็นคนชั่ว ตามหลักการศาสนา นะครับ จากอายะอัลกุรอานข้างต้นนี้ เราเข้าใจได้ชัดเจนว่า คนที่ไปใส่ร้ายผู้อื่นว่าทำซินา ไม่มีพยานรู้เห็น ถ้าพยานรู้เห็นก็ต้อง4 คน นะ แล้วก็จะไปหาพยานที่ไหน4 คน มายืนยันว่าคน นั้นทำซินาคนนี้ทำซินา ถูกต้องไหมครับ เพราะว่า แม้แต่ว่าในปัจจุบันนี้เราอาจจะมีการ บันทึกภาพไว้อะไรไว้ ก็อาจจะ นั่นน่ะสิ ถ้าใช้ เครื่องใช้เทคโนโลยีแบบสมัยใหม่เนี่ยนะ ไปเห็นแล้ว ว่าหญิงชายคู่นี้กำลังทำซินากัน แล้วก็ถ่ายรูปไว้ <laughs> แล้วก็ไปส่งให้ฮาเกมหรือส่งให้อิหมัมว่านี่คนนี้ทำซินาคนนั้นทำกับคนนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็จะมี อิหมัมจะเชื่อไหม ถ้าไปหาพยาน4 คนมายืนยันนะเวลาเดียวกันเนี่ยไปหาไม่ได้หรอกครับก็ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องลงโทษในดุนยาเลย นะครับเพราะยังไงก็หาไม่ได้ <laughs> นะครับ ตกลงว่า หาพยานไม่ได้4 คนเฆี่ยน80 ที นะ แล้วก็เขาจะเป็นพยานในศาสนาในเรื่องศาสนาไม่ได้ ก็หมายก็พยานนี่กะ เขาก็เป็นพยานไม่ได้ พยานแต่งงานเขาก็เป็นพยานไม่ได้หรือว่า พยาน ดูเดือนเห็นเดือนอะไรก็เป็นพยานไม่ได้ คือไม่รับการเป็นพยานของคนที่ใส่ร้ายผู้อื่นว่าทำซินาโดยไม่มีหลักฐาน และก็ฮุกกลมว่าเขาเป็นคนชั่วด้วย นะครับ อิลลัลลดีนาตาบูมิมบะดีดาลิกะ เว้นเสียแต่บรรดาผู้ซึ่งสำนึกผิด หลังจากนั้น นะหมายความว่าหลังจากใส่ร้ายเขาไปแล้วเนี่ย มาสำนึกผิดว่าแม้ เราหาพยานไม่ได้แล้วไปพูดได้ยังไงไป พูดเป็นเชิงประจานเขาได้ยังไงว่าเขาทำซินา ไม่ได้ นะครับมาสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ วะอัสลาฮูพอสำนึกผิดแล้วเขาก็ ปรับปรุงแก้ไขตัวเขา ว่าต่อไปนี้ไม่เอาแล้วไม่ใส่ร้ายผู้อื่นแล้วว่าทำซินา ถ้าเป็นอย่างนั้น ฟะอินนัลลอฮะกอฟูรุรรอฮีม แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยเป็นผู้ทรงเมตตา นี่ในสุเราะห์อันนูรนะครับ จากอายะห์อัลกุรอานตรงนี้เราเข้าใจได้ว่าการ ใส่ร้ายผู้อื่นว่าทำซินาเนี่ยมันเป็นกาบาอิร เป็นบาปใหญ่ นะ ถ้าเขาหาพยาน4คนมายืนยันก็พ้น จากอะไร พ้นจากบทลงโทษในด้านในเรื่องของการใส่ร้ายไปนะครับ ทีนี้ พอจะจัดการมีเงื่อนไข ว่าจะจัดการลงโทษคนที่ใส่ร้ายเนี่ยนะครับ คนใส่ร้ายจะต้องเป็นคน เป็นมุสลิม ผู้ใส่ร้ายจะต้องเป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลาม นะครับ แล้วก็เป็นคนอากิลันบาลีกอนเป็นคนที่อะไรบรรลุศาสนภาวะมีสติสัมปชัญญะ นั่นประการที่หนึ่ง ตกลงว่าเป็นมุสลิม บรรลุศาสนภาวะมีสติสัมปชัญญะ ทีนี้คำอธิบายถ้าหากว่าเขาเป็นมุสลิม แต่ ไอ้คนที่ใส่ร้ายผู้ที่ใส่ร้ายเนี่ยเขายังไม่บรรลุศาสนภาวะ อายุเขายังไม่ได้15ปี สมมติว่าเขาอายุ14ปีเอง นะครับแต่เขาไปใส่ร้ายคนอื่นว่าทำซีนา โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ ยังไม่อยู่ในเงื่อนไข ที่จะเฆี่ยนเขา80ที นะครับ แล้วก็ คนที่ถูกใส่ร้ายประการที่สองคนที่ถูกใส่ร้าย จะต้องเป็นคน อาฟีฟัน นะเป็นคนบริสุทธิ์ นะไม่มีประวัติ ความเสื่อมเสียมาก่อน นะ ถ้าในกรณีที่ ไอ้คนที่ถูกใส่ร้ายเนี่ยมันมีประวัติว่าโอ้ยคนคนนี้เลย ทำซีนามาโชคโชนแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็ ไปใส่ร้ายเขาว่าทำซีนาถ้าอย่างนี้ จับคนนั้นมาลงโทษไม่ได้ เพราะอันเนื่องจากว่าอะไร คนที่ถูกใส่ร้ายนั้นมีประวัติเสีย มีประวัติว่าทำซีนามาก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ ข้อต่อมานี่เขาบอกว่า จะต้อง มีพยาน4คน นะมีพยาน4คน นะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วถ้าพยานไม่ถึง4คน ก็ถือว่าตกไป ก็หมายความว่าจะไปจับ เขามาลงโทษไม่ได้ เพราะพยานไม่มีนะ นั่นก็คือ สิ่งที่เป็นเงื่อนไขว่าจะเอาเขามาลงโทษนะครับ ผมก็ขอตอกย้ำว่าถ้าในปัจจุบันนี้ เราตรงนี้เราก็จะจัดการไม่ได้เพราะเราถูกจำกัดด้วยกฎหมายบ้านเมือง นะครับแต่อย่างไรก็ตามที่พูดนี่คือกฎหมายอิสลาม ที่อิสลามได้กำหนดไว้ ถ้าที่ไหนใช้กฎหมายอิสลามก็สามารถที่จะ เอาไปใช้ได้เลย ก็หมายความว่าตามที่ได้บอกมาแล้วนี่ นั่นคือ การลงโทษผู้ที่ นะครับลงโทษผู้ที่ใส่ร้ายคนอื่น ว่าทำซินา นะ อ้าว ทีนี้เราก็จะต่อเลยนะครับด้วยการพูดถึงว่าฮัดดุซินาเลย นะ การลงโทษคนที่ผิดประเวการผิดประเวณี นะ ท่านครับ การทำซินาเนี่ย มันเป็นบาปใหญ่ นะ มันเป็นบาปใหญ่มันเป็นกาบาอิรมันเป็นความเสียหาย เขาบอกว่าการทำซินาเนี่ยนะ บาปใหญ่รองมาจากการทำชิริก ต่ออัลลอฮ์ รองมาจากการฆ่าคนตาย รองมาจากการเป็นกุฟร เป็นกุฟรนี่หมายความว่าไง เป็นอิสลามอยู่แล้วก็ไปเปลี่ยนศาสนา แน่นะครับ นั่นถามว่ามีโทษไหมมีโทษครับ นี่ก็เหมือนกันรองมารองลงมา การทำซินานั่นรองมาจากการเป็นกุฟร รองมาจากการทำชิริกรองมาจากการฆ่าคนตาย นะ เอาและวันนี้เราก็ได้ทราบว่า ซินาเป็นบาปใหญ่ นะ อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานซูเราะห์อัลอิสเราะห์มีข้อความว่า วะลาตักรอบุซซินา พวกท่านทั้งหลายอย่าได้เข้าใกล้การทำซินา การผิดประเวณี นะครับ การทำซินาก็คือการที่หญิงชายร่วมประเวณีกันโดยไม่ได้นิกะห์ เรียกว่าซินา นะครับ อินนะฮูกานะฟาฮิชะตะวะซาอะซะบีลา การทำซินานั้นเป็นสิ่งที่ลามกอนาจารและเป็นปลายทางที่ชั่วช้าเลวทรามยิ่ง ปลายทางที่ชั่วช้าเลวทรามยิ่งในที่นี้คือ พอทำซินาไปแล้วไอ้ความเสียหายอันมากมายนี่จะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นทั้งในด้านสังคม มันจะเกิดขึ้นทั้งในด้าน วงญาติ ความเสื่อมเสียมันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นทั้งผู้ทำซินาเอง นั่นคือความเสื่อมเสียครับ ถ้าเขาไม่ได้เสียชื่อเสียเสียงเขาก็อาจจะไปติดโรค นะเพราะเขา ผิดประเวณีมันอาจจะไปติดโรคอะไรก็มาก็ได้อย่างกับโรคเอดส์ ก็ติดจากการมาจาก การร่วมประเวณีเหมือนกัน นะครับสัมสอนทางเพศเหมือนกันหรือว่าซิฟิลิสอะไรต่ออะไรทำนองนี้ก็อาจจะสาเหตุมาจาก นี่แหละครับ การผิดประเวณีและหรือว่าการสัมสอนทางเพศนี่นะครับ ด้วยเหตุนี้อิสลามห้ามรุนแรง ว่าอย่าไปเข้าใกล้ นะ ก็หมายความว่า จะอะไรก็ตามที่เป็นทางจะไปสู่การทำซินาเนี่ยเราจะต้องระงับเราจะต้องปลีกตัวออกห่างโดยสิ้นเชิง นะครับเพราะอัลลอฮ์บอกว่า วะลาตักรบุซินาไม่ได้บอกว่าวะลาตัฟอาลุซินา พวกท่านอย่าทำซินาเปล่าแต่บอกว่าอย่าเข้าใกล้การทำซินา เป็นคำห้ามเป็นการห้ามที่รุนแรงกว่า นะครับ แล้วทีนี้ อีกบทหนึ่งนี่ อัลลอฮ์กล่าวว่า สุเราะห์อันนูรนะครับ อัซซานียะตุวัซซานี นะ ผู้หญิงที่ทำซินา วัซซานีผู้ชายที่ทำซินา ฟัจลิดูฮุมซามานีนะจันดะ พวกไอ้ฟัจลิดูกุลวาฮิดิมมินฮูมามิอะตะจันดะขอไปนะครับ พวกท่านทั้งหลายจงเฆี่ยนเขา คนละ100ครั้ง นี่ จงเฆี่ยนเขาคนละ100ครั้ง นะครับ ทั้งหญิงและชาย ถ้าเขาทำซีนานี่ ผู้หญิงก็ถูกเฆี่ยนผู้ชายก็ถูกเฆี่ยน นะครับคนละ100ครั้ง นี่ในกรณีที่เขา ยังไม่ได้แต่งงาน เขาเป็นคนโสด ถ้าเป็นคนไม่ได้โสดคนที่แต่งงานแล้วนี่มีโทษหนักกว่านี้อีก นะครับ โทษหนักนี่คืออะไร นะครับโทษหนักนี่ก็คือว่า อัชชัยคู วัชชัยคอตุ นะอิซา ซานายาฟัรจูมูฮุมันบัตตะฮุมาอัลบัตตะนากาลัมมินัลลอฮ์ นี่เห็นไหม ชายชระชายแก่ จะพูดว่าชายแก่ก็คือหมายที่นี้หมายถึงคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะ ทั้งหญิงและชาย ทำซินา นะครับ จงขว้างเขาทั้งสอง จนกว่าจะตายโอ้ นี่มันเป็นบทลงโทษ มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นโทษใหญ่ มันจึงเป็นบาปใหญ่ นะ ด้วยเหตุนี้ คนแก่ทำซีนา ผู้ชายชราแล้วทำซีนาอายุเยอะแล้วนะอายุ 70-80 แล้วไปทำซีนา ผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์ตรงนี้หมายถึงคนที่แต่งงานแล้ว นะครับทั้งหญิงและชายทำซีนานั้นให้ไป เอาเข้าไปขว้างจนตาย โอ้หนักมากเลย เดี๋ยวเรามาดูบทอีกบทหนึ่งก่อน ท่านนบี ถูกถามนบีถูกถามว่า อันอะซอมิซซัม ถูกถามว่าบาปอะไรที่ใหญ่ที่สุด นะนบีถูกถามว่าบาปอะไรที่ใหญ่ที่สุดนบีตอบว่าไงนบีตอบว่าอันตาซานีบิจาลีละติจาริกะ ก็คือ การที่เขาทำซินากับ หญิงข้างบ้านของเขา หญิงเพื่อนบ้านของเขา นี่ไปทำซินากับคนข้างบ้าน <laughs> นบีบอกว่าบาปใหญ่ <laughs> นะครับ ไปทำซินากับคนข้างบ้านนี่บาปใหญ่ บางบทว่า ขณะที่เขาทำซินานี่เขา ว่าไม่ใช่มุมิน นะไม่ใช่มุมินผู้ศรัทธา ก็หมายความว่าถ้าคนที่เขาเป็นมุมินเขาจะต้องไม่ทำซินา นะครับ นั่นคือ สิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้ ก็มาสรุปให้เราทราบว่าโอ้มันเป็นบาปใหญ่ นะบาปใหญ่นี่มีโทษทางดุนยาและก็มีโทษทางอาคิเราะห์ นะโลกนี้ก็ มีบทลงโทษนั่นก็คือ จะโดนเฆี่ยน100 ครั้ง นะส่วนโลกหน้าก็อาจจะได้รับการลงโทษ เป็นขุมนรกนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า เอาต่อไปเราไปดูว่า การลงโทษนะการลงโทษเนี่ยมันแบ่งออกเป็นว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าแต่งงานแล้วก็ยังไม่ได้แต่งงาน แต่งงานแล้วมีโทษอย่างหนึ่งยังไม่แต่งงานมีโทษอย่างหนึ่งหรือว่าคนแก่ มีโทษอย่างหนึ่งแล้วก็คนหนุ่มสาวมีโทษอีกอย่างหนึ่งอ้าวเดี๋ยวเราจะไปดูว่าโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษของท่านนั้นเป็นอย่างไร ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม